เขารู้จุดคุณหมดแล้ว เขารู้จุดหมดแล้ว รู้จุดว่าจุดจอดรถ อาวุธของคุณปืนใหญ่อยู่ตรงไหนกองกำลังอยู่ตรงไหนรู้ นะครับทหารเรา มีศักยภาพ นะครับ มีศักยภาพใช้คำว่ามีศักยภาพ ผมเองเป็นแค่ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ย ผมยังรู้เลยว่าไอ้ตัวแก๊งใหญ่ๆคนในเครือข่ายเคลื่อนไหวอยู่ตรงไหนเนี่ย ยังรู้เลยครับ ยังรู้เลย นะครับยังรู้เลยนะครับทหารเขาเหนือกว่าผม ทหารเขาเหนือกว่าผมนะครับ พวกเรา ประชาชนคนไทยไม่ต้องไปเครียดครับ รบกันยังไงเราก็ชนะมันล้านเปอร์เซ็นต์ รบกันยังไงเราก็ชนะมันล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่กระทบกระเทือนถึง พื้นที่ภายในแล้วครับเราก็คอยส่งอาหารเสริมเป็นกำลังใจเสริมให้ทหารแนวหน้ามันจะเดือดร้อนประชาชนบริเวณแนวชายแดนหน่อยซึ่งหลุมหลบภัยอะไรทางเรานี้ก็ทำเตรียมพร้อมหมดแล้ว นะครับท่านรัฐมนตรีอนุทินไปตรวจตรงนี้ดีกว่านะครับ เกณฑ์อสไปนะครับ เกณฑ์ชลบไปอะไรไปไปทำหลุมหลบภัยบังเกอร์พร้อม ให้กับชาวบ้านจะดีนะฮะท่านท่านอนุทินนะฮะท่านอนุทินรัฐมนตรีมหาดไทยนะครับคือรัฐมนตรีมหาดไทยจะ ไปตรวจเยี่ยมหลุมหลบภัยบังเกอร์เนี่ยโอ้โหข้างล่างแม่งจะรีบทำอย่างครับ จะรีบทำ นะครับ รบเราชนะล้านเปอร์เซ็นต์ ใช้คำว่าชนะล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วผมจะบอกว่าปะทะกันเที่ยวนี้ย่อยยับ เขมรย่อยยับเลย ไม่ใช่ทหารเขา นั่นอาวุธยุทธภัณฑ์เขาสู้เราไม่ได้จริงๆนะครับเขาสู้เราไม่ได้จิตใจทหารเขมรเขาก็ฮึกเหิมอ๋อไม่ฮึกเหิมครับเขาถูกบังคับมา เขาถูกบังคับมาจิตใจหนึ่งจิตใจเขาไม่ฮึกเหิม นะครับ แต่ถามว่าคนเป็นทหารมันสู้ด้วยกันทั้งนั้นแหละครับ แต่เขาคิดว่ามันจะเหมือนปีห้าสี่ ปะทะกันป๊อแปะป๊อแปะแถวแนวชายแดนอย่างนั้นนะครับดวลกันได้ปืนใหญ่อะไรอย่างนั้นเที่ยวนี้มึงจะเจอจุกจุก มึงจะเจอจุกจุกนะครับแต่ผมก็ พูดไปในฐานะผมเป็นรุ่นพี่ โน่นต้องฟาดโน่นฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตโน่น ถ้าสองคนนั้นบิงโกจบ สงครามจบ นะครับสงครามจบ เหมือนอิสราเอลกับอิหร่านเขาจะฟาดเนี่ยเขาฟาด เบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับ แต่ประเทศเราได้เปรียบครับ หนึ่งเขาไม่มีศักยภาพจะมาฟาด นายกเราได้ แล้วก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ไม่มีประโยชน์ นะครับแต่ของเขาเนี่ยถ้าฮุนเซนฮุนมาเน็ตจบนี่จบเลย แต่ของเราเนี่ยท่าน ท่านนายกเรา เขาจัดการได้มีตัวขึ้นมาแทนเยอะแยะเลย นะครับ เยอะแยะเลยมันไม่จบ แต่ของคุณน่ะจบ นะครับ เปิดหน้ามาอย่างเงี้ย คุณน่ะจบเราไม่จบนะครับ ปล่อยมันเถอะมาเนี่ย ไอ้ที่ เชียร์ฮุนเซนโพสต์รัวๆเลยใช้ <laughs> ไอ้ห่ามึงยังทำงานอยู่ประเทศไทยหรือเปล่า นะฮะ เรานี่ไม่ต้องไปตกใจนะ คือ ไม่ได้เดือดร้อนเลยมาตรการอะไรที่เขาออกมาเนี่ยเราไม่ได้เดือดร้อนเลยนะครับ แต่ว่า ไอ้ฮุนเซนมันจะสร้างความเดือดร้อนไง มันเปิดด่าน เก้าโมงเช้า ปล่อยให้คนไหลไปไหลไปคนไทยขนไปจะขน ผลมงผลไม้ไปส่งกัมพูชาไปส่งเวียดนาม คนกัมพูชาก็เห่เอารถเข้ามาจะมาขนของกลับไปใช้ไปขาย นะครับรีบไปทำซะนะไปเปิดโล่งอย่างนั้นไม่ได้ ผมเห็นแล้วตายห่า ออกข่าว ออกข่าวทีวีว่าเด็กซ้อมหลุมหลบภัยไปนั่งอยู่เหมือนท่อลอดใต้ ใต้ถนนนะไม่ได้ครับ นะครับ มันแค่ป้องกันสะเก็ดที่มันจะปลิวมา มันต้อง เอายางรถยนต์ก็ได้นะครับไม่นั้นมันเอากองลูกลังมันลำบากเอายางรถยนต์เนี่ย ไปวางซ้อนกันสะเก็ดสะเก็ดปืนใหญ่สะเก็ดปืนคอเนี่ย นะครับอย่างน้อยสักสามเส้นนะครับ สักสามเส้นนะครับเส้นเดียวเดี๋ยวมันพังมันล้มง่ายนะครับสามเส้นเรียงกันนะครับแล้วให้สูงท่วมหัว สูงท่วมหัวแล้วดินกรอกกรอกกรอก ไม่มีใครช่วยก็กำลังคนกำลังชาวบ้านช่วยกันเพื่อลูกหลานเรา นะครับ เด็กวิ่งเข้าไปเนี่ยมันก็จะได้ปลอดภัยนะครับ แล้วถ้าไม่ได้ทำหลุมหลบภัยอะไรตรงไหนได้นะครับ ท่านก็ทำแถวบ้านท่านเอายางรถยนต์นะล้อมเข้าแล้วก็กรอกดินอยู่ข้างในนะครับ ไม่มีอะไรก็ปลูกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรไปก็ได้นะครับ ขอบคุณครับท่านพลอากาศตรีอะไรของคุณนะครับ นะฮะนายพลของทหารอากาศนะครับขอบคุณมากครับน้องนะ เที่ยวนี้กองทัพอากาศได้แสดงแสนยานุภาพ นะครับได้เต็มกำลัง นะครับและชาวบ้านจะไม่ขัดข้องเลยท่านจะซื้อ F เอฟ สาม อะไร เอฟ สามสิบห้า F อะไรอย่างเงี้ยนะครับรัฐบาลก็ไม่ขัดข้องนะครับ แสดงประสิทธิภาพเครื่องบินรบให้ เขมรมันดูนะครับในสงครามขี้แตกครั้งนี้นะฮะ ผมเองก็เพื่อนที่เรียนชั้นเดียวกัน พลอากาศเอกวัฒนมณีในก็ได้เป็นแค่รองผู้จัดการทหารอากาศนะครับแล้วก็เกษียณมาแล้วนะครับไอ้ยักษ์เนี่ยนะฮะ ขอบคุณน้องครับที่เข้ามาดูแถมมากดของขวัญให้กำลังใจอะไร ผมอ่านชื่อน้องไม่เห็นนะครับขอบคุณมากนะครับ เขาจะได้รู้ว่ามีเครื่องบินรบไว้ทำไมไงเรามี เอฟ สิบหก เอฟ ห้า อี F อะไร เอฟ สามสิบห้า อะไรเนี่ยเขาจะได้ไม่ขัดข้อง นะครับ เขาจะได้ไม่ขัดข้อง มีโอกาสกระทบกระทั่งกันได้ตลอดเวลานะครับกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับ ไอ้ไอ้หลุมหลบภัยของเด็กนักเรียนเนี่ยด้วยความเป็นห่วงจริงๆนะเกิดมันปุ้งปั้งเข้ามาแล้วเนี่ย อ๋อชื่อท่านพล อากาศ เดี๋ยวนะ ประธานโทษมันแป๊บ พลอากาศตรีไพฑูรย์อ๋อไพฑูรย์ขอบคุณครับไพฑูรย์พลอากาศตรีไพฑูรย์นะครับ เป็นนายพลของกองทัพอากาศนะครับ ไพฑูรย์พี่เรวัชขอบคุณนะ ครับ หลุมหลบภัยเนี่ยเอายางรถยนต์ไปก่อนเลยนะ นะครับ รีบทำซะรีบทำซะนะครับก่อนวันที่สิบสอง สิบสามเนี่ยรีบทำซะนะครับเอาไปวาง เอาไปวางนะครับเอาไปวาง อย่างน้อยสองเส้นคู่กันนะวางล้อมเด็กก่อนให้เด็กมันวิ่งเข้าไปในท่อนะวางสูงให้มาถึงท่อนะครับ สองเส้นสามเส้นนะครับแล้วเอาดินใส่เข้าไป ดินใส่เข้าไปหมดภารกิจแล้วก็ไม่เป็นไร จะปลูกต้นไม้ได้ครับปลูกต้นไม้ได้ ปลูกต้นไม้ได้เลยนะครับถ้าปลูกต้นอื่นมันไม่ได้ไปรดน้ำอะไรก็ปลูกต้นตะขบแม่นไปเลยนะครับให้ร่มให้เงา พอมีเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะต้นตะขบก็ใหญ่ให้ร่มเงาเด็กก็ไปอยู่กัน นะครับไม่มีอะไรกินก็เก็บลูกตะขบกินยังได้เลยนะครับ มันจะได้ยึดดินที่อยู่ในยางรถยนต์นะให้จับแน่นไปกับพื้นนะครับอันนี้เป็นบังเกอร์ เป็นบังเกอร์นะครับทำเลยปลูกต้นตะขบเลยครับที่ลานโรงเรียนคุณนะ ที่จะเอาชาวบ้านไปอพยพนะต้นตะขบปลูกไปแล้วไม่ตายไม่ต้องไปรดนงรดน้ำมันหน้าฝนอย่างเงี้ยนะครับ ปีเดียวแม่งก็ต้นใหญ่แล้วนะครับ เด็กก็ไปหลบตรงนั้นมันก็ไม่ร้อนนะครับ ต้องต้องต้องทำครับต้องทำฮะ ต้องทำนะ ต้องทำครับ ไม่ต้องไปปลูกต้นไม้อื่นรดน้ำไม่มีเวลาไปรดน้ำนะครับผมก็เคยเป็นครูมาก่อนนะครับ เอาชีวิตเด็กนักเรียนให้รอดนะครับ ผมเห็นไปทำแล้วเหมือนเอาท่อสี่เหลี่ยมที่วางให้น้ำลอดใต้ท่อแล้วดินไปถมบนหน่อยนึง แม่ไอ้ห่าแม่งก็ทำกัน หยาบจริงๆนะครับแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยแต่เอาไปตั้งอย่างนั้นน่ะ เอาไปตั้งอย่างนั้นน่ะไม่อยากจะบอกแล้วว่าเหี้ยเอา แท่งปูนไปตั้งแล้วเอาดินกลบหน่อยแดกงบประมาณไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับไม่ได้ขุดให้เป็นหลุมหลบภัย